พี่น้องกับข้าวรอบดึกเขาเฮ็ดคะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบบ้านๆนี่ กินข้าวรอบดึกกัน โอ้จะมันเงือดไหล คะน้าหมูกรอบ ใส่ไปโรดหมูกรอบ น้ำตาล คะน้าหมู ข้าวรอบดึก
Vad är det Tommy?
เฮ็ดหมูกรอบให้ผัว
Ska jag äta vindruvor så länge? Vill du smaka? Smaka.
การขนาด ใหญ่ๆซะโอ้อยากเฮ็ดอันนั้นกินแม่ อยากเฮ็ดไอ้
Det där var ju onödigt. Varför gjorde du sådär för?
ราดหน้าขนาดไหมจ้ะ เอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยเฮ็ดราดหน้า
Inte så nu.
มันหอย
Nu poäng med fan.
น้ำซุป
Poäng med fan. Nej. Jag skiter.
เบิ่ง ขนาดไหม หยำปุปุเฮ็ดขนาดเออเฮ็ดอันราดหน้าขนาดเนาะ เฮ็ดราดหน้าขนาด มันมันดึกแล้วหนูจะมากินอ่าชิปอะไรตอนนี้เหรอลูก ฮะ อ่ะน้ำ เอาเทปมาม่าให้ค่ะ ดึกแล้วเฮ็ดรอบดึกเลยพี่น้องกับข้าวรอบดึกเลยเนี่ย แม่นธรรมดาเด้ตุกข่อย พ่อแม่ลูก คะน้าหมูกรอบเสร็จแล้วค่ะ ไปสตาร์ทให้ป๊าป๊าหน่อย ลองชิมดูซิเป็นยังไง แซ่บ น้ำ คะน้าหมูกรอบมันสิออกรสชาติเผ็ดจักเผ็ดจักหน่อยเนาะอืมแล้วก็บ่รสจัดปานใดแม่นบ่รสจัดบ่มากเท่าไหร่ ออกมันๆยำเข้าไป ทั้งคะน้า อืม โอ้พี่น้อง อยากกินราดหน้าเด้บัดนี้อ่ะพอแล้ว เสร็จแล้วค่ะคะน้าหมูกรอบ เนื้อหมูไป ไป เสร็จแล้วจ้ะ รอบดึกจ้า